สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีชุมชนที่เข้มแข็ง จะช่วยกันเก็บ เมล็ดพันธุ์ จะช่วยกันดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม มันต้องมาจากชุมชนที่เข้มแข็งค่ะ เรื่องนี้ต้องขอให้ผู้ใหญ่ตี๋ผู้ใหญ่ชาติชายเหลืองเจริญจากชุมชนบ้านจำรุงจังหวัดระยองมาแบ่งปันเรื่องราวค่ะว่าในชุมชนมีสร้างความเข้มแข็งได้อย่างไร แล้วไม่ใช่เข้มแข็งแค่คนรุ่นเดียวนะคะ มีการส่งต่อความรักชุมชนเนี่ยจากรุ่นถึงอีกรุ่นด้วยค่ะ
ของเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับเรา ทำเพียงแค่ว่า ทำให้ชีวิตมั่นคง
อืม
คือคนที่บ้านจำรุงเนี่ยเรียนหนังสือไม่มาก เมื่อเรียนหนังสือไม่มากเนี่ยต้องทำไปเรียนรู้ไป
ค่ะ
นี่เวลาที่เราออกแบบว่า ต้องทำให้ชีวิตมั่นคงโดยวิถีเกษตรพึ่งพาตัวเอง นี่ก็ช่วยกันทำไม่ได้ทำคนเดียว
ใช่เรื่องของชุมชนนี้ไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวนะ
ทีนี้มันทำ ครับ
เป็นเรื่องของคนหลายๆคนในชุมชน
นี่ก็ทำกันหลายคน
ค่ะ
จากการที่เรา ทำสวนยางพาราทำสวนผลไม้และมีทำนานิดหน่อยนะครับก็ค่อยๆหันเหว่าเราทำเกษตรอินทรีย์กันเถอะ
ค่ะ
เพราะการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันพูดเรื่องการจัดการชีวิตตัวเอง
ค่ะ
ในขณะที่เคมีเนี่ยมันพูดเรื่องคนกันออกจัดการเรา
<laughs> ถูก
ก็ปรับนิดหน่อย เราก็เลยทำกันมากขึ้นมากขึ้นเลย
ค่ะ
ก็พอทำไปทำมาชีวิตมันคงขึ้น ทีนี้ขอออนของเกษตรอินทรีย์มันมีขอออนอย่างเดียวก็คือ พ่อค้ามักไม่ชอบซื้อ เนื่องจากว่าของไม่สวย
อืม
เราใช้เวลาอยู่10 กว่าปีด้วยกันชวนคนไปบ้านจำรุง
ค่ะ
ชวนเขาไปกิน อาหารสุขภาพ ปลอดสารเคมี10 กว่าปีที่ผ่านมาก็มีคนแวะเวียนไปกินอาหารที่บ้านจำรุงได้มากขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้ ที่เราเรียกว่าเทคนิคการจัดระบบการตลาดกับระบบการผลิตยืนติดกัน เรามีคนเดินทางไปเป็นประจำสม่ำเสมอก็ทำให้ชีวิตเรามั่นคงมากขึ้น ไม่ต้องขนของที่ไม่สวยมาขายในเมืองเพราะถ้าขายมาขนมาขายในเมืองเดี๋ยวเราจะขายได้เป็นเข่งสุดท้าย ก็เราอยู่ที่นั่นซะเลยตั้งหลัก
อืม
แล้วก็ชวนกันมาชวนกันไป เผอิญว่าเที่ยวนี้นะครับทางสวนเงินมีมาเขาเคยเขียนเรื่องราวของเราแล้วก็ชวนมาก็เลย เดี๋ยวชวนพวกแม่ครัวมาเที่ยวหน่อย เนื่องจากว่าเราทำผักปลอดสารเคมีเนี่ยทำจะให้อร่อย
ค่ะ
แล้วติดอกติดใจเนี่ยมันต้องกินคู่กับน้ำพริกกะปิ
อืมแล้วกะปิระยองนะขึ้นชื่อเลย
ใช่ นี่ทำกินผักอย่างเดียวเนี่ยนะครับไม่อร่อยไม่อร่อยจริง ก็เลยชวนแม่ครัวมือหนึ่งที่ทำน้ำพริกกะปิตอนรับนักเดินทางมาที่นี่ด้วย
อืมสงสัยเดี๋ยวต้องไปแอบเรียนด้วย
แล้วก็เดี๋ยวที่จุฬาเนี่ยนะครับเราจะมาตำ4 วันเลย ทั้งขายทั้งแจกทั้งแถมเผื่อให้คนรู้ว่ากินผักต้องกินกับน้ำพริกกะปิของบ้านจำรุงครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ตี๋มากค่ะ